สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจจริงๆครับ สาวไทยของเราล่าสุดนะครับ ก็สามารถเอาชนะแคนาดาไปได้ 3-0 เซตเลยนะครับ ก็คือ 25-19 25-22 และสุดมันนะครับ เซตสุดท้ายดิวกัน 26-24 ซึ่งวันนี้ระบบทีมของสาวไทยก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ เล่นกันได้เข้าขามากๆ แต่ละลูกเล่นกันไวมากนะครับ ระบบทีมคือสุดยอดเลย แล้วเกมบุกของเราทำแต้มกันได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วหรือหัวเสาบีหลังนะครับ ยอดเยี่ยมครับ ทำให้การรุกมีประสิทธิภาพมากนะครับ คู่ต่อสู้ยากที่จะต้านเลยนะครับ เซต 1 เซต 2 นะครับ เราก็ให้เอมาเซต ซึ่งเอก็เซตได้สุดปังนะครับ ในขณะที่เซตสุดท้ายผู้มาเซตก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับ ขอชื่นชมสาวๆของเราทุกคนเลยนะครับ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมาก ช่วยกันทำแต้มได้แบบสุดยอดครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับนะครับ ที่ก็เหนียวกันสุดๆ ลิโบโรบอกเลยว่าสุดปังครับ สาวไทย